บ่อปลาคาร์ฟในวัดญี่ปุ่นกลางคืนมีฟ้าแลบ ไอ้ตุ่มกัปปะโดนดูดวาบลงน้ำไหลไปตามคลื่นโผล่ผิวน้ำกลางสระบ้านนอกประเทศไทย ไอ้ตุ่มโผล่หัวขึ้นจากน้ำอย่างมึนๆ มองรอบตัวเห็นควายกอไผ่และวัดไกลๆ กัปปะตุ่มแอบซ่อนในพงหญ้ามองชาวบ้านใส่หมวกงอบ ยายผินเดินมาเก็บผักเห็นหัวแตงกวาโผล่ ยายผินร้องวายแล้วเพ่งตาดูดีๆ ยายผินทำหน้าอึ้งบ่นเทพพญานาคเหรอ ไอ้ตุ่มพยายามอธิบายแต่พูดไทยไม่ได้ ยายผินยกมือไหว้แถมเอาน้ำแดงมาถวาย ไอ้ตุ่มนั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกับยาย หืม สุโคย กัปปะตุ่มชอบเล่นน้ำในโอ่งปะแป้งหัวเราะสนุก ยายผินเปิดลำซิ่ง YouTube ไอ้ตุ่มโยกหัวตาม คนในหมู่บ้านเริ่มเรียกเทพตุ่ม ไอ้ตุ่มชี้ตัวเลขมั่วๆ ยายผินจดใส่มือทันที วันหนึ่งไอ้ตุ่มพูดไทยได้ ยายตุ่มอยากได้บัตรประชาชน ยายผินตาโต เออ เดี๋ยวพาไป ที่ว่าการอำเภอเจ้าหน้าที่ทำหน้างงสุดชีวิต ยายผินยืนยันหลานยายโตจากบ่อหลังบ้าน เจ้าหน้าที่ส่งแบบฟอร์มให้ไอ้ตุ่ม ไอ้ตุ่มหยิบบัตรน้ำประปาญี่ปุ่นออกมายื่น ชื่อคัปปะโนะโยชิโนบุจูเนียร์ที่ สาม แห่งแคว้นคันไซ เจ้าหน้าที่พูดเบาๆ คุณต่างด้าวครับ รายงานตัวทุก เก้าสิบ วัน ยายผินฟาดหัวเบาๆ บ่นอีตุ่มอยู่เงียบๆไปเถอะ บัตรประชาชนมันไม่ได้แจกง่ายๆแบบแตงกวา